ทีนี้พอเรื่องมันแดงโร่และเป็นข่าวกันออกมา
ค่ะ
ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 พลตำรวจตรีกิติศักดิ์ดุรงควิบูลย์หรือบิ๊กกบ คือบิ๊กกบเนี่ย พลตำรวจตรีกิติศักดิ์เนี่ย ตามคำสั่งใหม่จะได้ขึ้นพลตำรวจโทและจะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ขณะนี้ยังไม่ได้โปรดเกล้าต้องรอโปรดเกล้าระหว่างรอโปรดเกล้าเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินแถวๆภาค
อืม
6 มันต่อเนื่องมันไม่มีปัญหา
ค่ะ
ท่านผบ.ตร.บิ๊กต่อจึงเซ็นคำสั่ง ทางการปกครองทางการบริหาร เซ็นคำสั่งแต่งตั้งให้ พลตำรวจตรีกิติศักดิ์ดุรงควิบูลย์ไป รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 เอาไว้ก่อน
อืม
รอโปรดเกล้าจะได้เป็นเต็มเนื้อเต็มตัว
ค่ะ
เมื่อมีข่าวอื้อฉาวกันดังนั้นกะเหรี่ยงเขาไม่พอใจมีคนข้ามฟากไปเรียกเก็บค่านักเลงในอัตราที่เสียสติที่ไร้สติเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว
ต่อรองก็ไม่ได้
รับกันไม่ได้ต่อรองกันไม่ได้เขาไม่พอใจเขาก็บอกเขาจะปิดด่าน
ตอบโต้ อืม
ถ้าฉะนั้นกูปิดเลย
ใช่
ก็ปิดด่านแม่สอดเลย ทางฝั่งแม่สอดคุณข้ามไปค้าขายกับเขาไม่ได้
ค่ะ
และทางฝั่งเมียวดีก็จะข้ามมาทางแม่สอดก็ไม่ได้ด้วย
อืม
อะไรประมาณนั้น
อืม
เมื่อมีข่าวอื้อฉาวกันออกมาดังนี้พลตำรวจตรีกิติศักดิ์จึงออกคำสั่ง ตำรวจภูธรภาค 6 ที่ 305/2566 เรื่อง
แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเลยค่ะ
โอ้โหตรงนี้อ่านเลย ด้วยตำรวจภูธรภาค 6
มีหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2566 ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีปรากฏทางสื่อว่าพันเอกหม่องชิดตู่ผู้บัญชาการควบคุมพื้นที่ 3 กองกำลัง BGF พื้นที่บ้านสวยโกโกรัฐกะเหรี่ยงด้านตรงข้ามบ้านวังแก้วหมู่ที่ 4 ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและบ้านวังผาหมู่ที่ 4 ตำบลแม่เจราอำเภอแม่สอดจังหวัดตากประกาศปิดชายแดนในเขตพื้นที่รับผิดชอบด้านทิศเหนือจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงตลอดแนวชายแดนทั้งหมดเนื่องจากไม่พอใจพันตำรวจเอกสวัย ครุธผาสุขรักษาราชการแทนผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 6 ที่ได้ส่งพันตำรวจโทสนั่นเหล็กบุญเพชรสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรพระวอจังหวัดตากพร้อมลูกน้องจำนวน10 นายเข้าไปบริเวณช่องทางท่าข้ามธรรมชาติด้านตรงข้ามบ้านวังผาหมู่ที่ 4 ตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเพื่อขอเรียกเก็บผลประโยชน์ในอัตราที่สูงขึ้นและต่อรองราคาไม่ได้โดยอ้างว่าเป็นนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ทำให้พันเอกหม่องชิดตู่ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งจึงตอบโต้ด้วยการประกาศจะปิดชายแดนเป็นเวลา 3 เดือนนับตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไป ดังนั้นเพื่อให้รายละเอียดพฤติการและหลักฐานในเบื้องต้นที่เพียงพอว่ากรณีนี้มีมูลที่ควรกล่าวหาข้าราชการตำรวจดังกล่าวกระทำผิดวินัยตามที่ถูกร้องเรียนหรือไม่ประการใดอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปีพ.ศ.
2565 มาตรา 66 มาตรา 117 จึงแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ ประกอบด้วยบุคคลดังต่อไปนี้ค่ะ 1. พลตำรวจตรีอมรศักดิ์เกษมสิริรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 เป็นประธานกรรมการ
โอเคเอาประมาณนี้ก็แล้วกันสรุปนะ
ค่ะ ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
กะเหรี่ยง BGF เขาประจานเลย เขาระบุว่า มีบิ๊กศรีกากี นายหนึ่งชื่อพันตำรวจเอกไสวครุฑผาสุข ส่งลูกน้องที่ชื่อพันตำรวจโทสนั่นเหล็กเพชร พร้อมกับลูกน้องอีกจำนวน10นายข้ามฟากไปทางเมียวดี
ค่ะ
ไปเรียกเก็บอะไรอ่านแทบตายแปลแบบจิโกก็คือไปเรียกเก็บค่านักเลงนี่แหละหรือค่าผ่านทางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม ค่ะ
ก็ขณะนี้เรายังสรุปไม่ได้หรอกว่าพันตำรวจเอกไสวและพันตำรวจโทสนั่นได้มีการกระทำที่เป็นความผิดตามที่กะเหรี่ยงเขากล่าวหาก็ต้องรอให้กระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริง
จนกว่าผลสอบจะต้องออกมาก่อน ใช่ค่ะ
ได้ทำหน้าที่อีกสักระยะหนึ่งเสียก่อนแต่เอาเป็นว่าณขณะนี้เราเพียง
ใช่
มาบอกเล่าว่ากะเหรี่ยงเขาฟ้องมาว่า มีตำรวจ จากฝั่งไทยส่งลูกน้องข้ามไปเรียกเก็บค่านักเลง
อืม
จะจริงจะไม่จริงจะผิดจะไม่ผิดก็รอกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
รับทราบกันตามนี้ พันตำรวจเอกไสวครุฑผาสุขคือใคร ตามคำสั่งใหม่ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พันตำรวจเอกไสวครุฑผาสุขจะได้ขึ้นพลตำรวจตรีในตำแหน่งผู้การ และตำแหน่งผู้การที่เป็นตำแหน่งใหม่ของพันตำรวจเอกไสวนั้นโอ้โห
ยังไงฮะ
สุดยอดเลย
เหรอ
ได้ขึ้นเป็นผู้การศูนย์สืบภูธรภาค 6 คุณจำไว้เลยนะ
อืม
ตำรวจภูธรเนี่ย ที่เป็นหัวใจนะ ที่มีอำนาจแฝงล้นฟ้ามากมายมหาศาลก็คือผู้การศูนย์สืบ
อืม
ผู้การศูนย์สืบของนครบาลผู้การศูนย์สืบของตำรวจภูธรทุกภูธรนั่นแหละตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ อืม
มีอำนาจแฝงเยอะมาก
อืม
ประมาณนี้นะก็รับทราบกันตามนี้
ค่ะ อืม
ก็รับทราบกันตามนี้เอาเป็นว่ากะเหรี่ยงเขาฟ้องมา พันตำรวจเอกไสว รอโปรดเกล้าจึงได้เป็นพลตรีเต็มเนื้อเต็มตัวนะขณะนี้ จึงต้องขานเป็นพันตำรวจเอกไปก่อนพันตำรวจโทโอเคว่ากันประมาณนั้นอ่ะโอเค
ค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามผลจากการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง
ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ดนัยจะเอามาอัปเดต
ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อย่ามายุ่งกับชีวิตผมนะ อย่ามาฟ้องผมนะ ผมเพียงบอกว่ากะเหรี่ยงเขาฟ้องมา
ค่ะเมื่อครู่อ่านตามหนังสือเลย
ฟ้องว่าพวกพี่ๆข้ามฟากไปทำอะไรต่อมีอะไรทางฝั่งเมียวดี ดังนั้นภูธรภาค 6เขาจึงตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วเขาออกหนังสือเลยค่ะ
คำถามก็คือ ประเด็นก็คือว่ายังสรุปไม่ได้หรอก
ใช่ค่ะ
ว่าผิดจริงหรือไม่ตามข้อกล่าวหาของกะเหรี่ยง
ค่ะ ถูกต้อง
โอเครับทราบกันตามนี้นะ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าแถวแถวด่านแม่สอด มีสัมปทาน เรียกเก็บค่านักเลงกันจริงไหมจริง
ก็อย่างที่ขึ้นเพจไปเมื่อสักครู่เนี่ยหลายยุค
ใช่ใช่
ตัวย่อเพียบเลยค่ะ
ใช่